คุณยา
อะไรครับ
อะไรคุณเราไม่ได้เอาของเขาชองเลย
อย่าร้องดิ คุณโดน burst damage เมื่อกี้คุณอย่าร้องดิ
คุณ ก็เลยมันไม่เต็มครับถ้าเอาใหม่เนี่ยหนึ่งหนึ่งนอก war zone ก็ได้นะผมอะ
ได้หมดอยู่แล้วครับ
ชุบผมเลยพูดอย่างเงี้ยชุบ ชุบเลยครับชุบ
ไม่ชุบครับ ปล่อยเซอร์ พรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับเอ้า อะไรวะ เอ้ามานอนอะไรตรงเนี้ยครับ
คุณชุบก้อนเดี๋ยวศพมันก็ตกอีกอ่ะ เออก็แค่เนี่ยพูดให้มันรู้เรื่องหน่อย เป็นเด็กดีนะครับคุณ คุณ
พรุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปดูเชียร์
ใช่เหรอคุณจะเข้ามาเชียร์เลยไง
ใช่
เอาดีคุณจะมาทันเหรอ
ไฟ ทาน6 โมง ผมจะไปนอนแล้วนะ
คุณก็ฝันดีเหมือนกันครับ
ครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ได้ครับ แล้วสรุปเพลงนั้นมันร้องว่าไงอ่ะ
เพลงไหน เพลงอะไรครับ
เพลงนั้นน่ะ
เพลงนั้นคือเพลงอะไรร้องว่าไงอ่ะ เพลงอะไรครับ
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ครับ
อยากรู้เหรอ
อยากรู้ร้องว่าไงเพลงไหนที่สุดเลยอะนะ เพลงไหน
ไม่ใช่
เพลงอะไร เพลงอะไรครับ
อยากรู้เหรอ
ใช่เพลงอะไร
เอาหูมาใกล้ๆดิเดี๋ยวบอก
ก็พูดตรงนี้ก็ได้ครับได้ยินเหมือนกันแหละ
ก็เอาหูมาใกล้ๆไง
ก็พูดตรงนี้ก็ได้ยินเหมือนกันแหละครับ จะมาเอาหูอะไร
เอาหูมาใกล้ๆตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มีเธอข้างๆกันคนที่ใช่มันมีอยู่จริง ตกหลุมรักคนเดิมซ้ำๆมันเป็นอย่างไร ได้เจอถึงเข้าใจ รักเธอไม่เคยเบื่อเลย น่ารักมากขึ้นทุกวัน ครับ
เอา
จบแล้วครับ
แล้วคุณจะเขินทำไมครับเนี่ย
เขินเลยครับไม่เขินครับบ้าเหรอ
ไม่เขินอะไรคุณเดินออก
ถ้าเป็นบ้าเลยครับผมไม่เขินครับ
เขินครับเขาเรียกว่าเขินที่คุณทำอยู่นะ
ผมไม่เขินครับ
ดูดิเดินไปเดินมาดูบุหรี่ใหญ่เลยดิ อะไรของคุณเนี่ย
หัวมันจะเต็มแล้วหัวมันไม่ได้รี
ใช่ป่ะ
เออ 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 เออ
เอออะไรครับ
ถ้าคุณปะแป้งคงกำลังใจเต็มแล้วเนี่ย
มาเฟียเขาไม่ปะแป้งกันหรอครับคุณ
หล่อครับคุณ
ใช่ครับมาเฟียที่ไหนเขาปะแป้งกัน
จะรอดูนะ โอเคป่ะ
รอดูอะไรครับ อ๋อพรุ่งนี้เหรอ
รอดูว่าปะแป้งหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนไง
อะถ้าเกิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าไอเนี้ย อะไรวะถ้าเกิดคุณปะแป้งเราก็จะมีกำลังใจนะ
กำลังใจเต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับ
หล่อครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะถือว่า มีคนอยู่ข้างๆไงจะได้มีกำลังใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปดูไฟแรกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
คน แต่ไม่ได้ลงนะขอเก็บไว้หน่อยได้ปะ
ได้ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเปิดรูปนี้ดู ไปเป็นกำลังใจ
ได้ครับ สู้ๆครับพรุ่งนี้
รูปคู่รูปแรกเลยนะเนี่ย โอเคครับ
ใช่หรือเปล่า6 โมง
ใช่ก็ไม่เคยถ่ายรูปกับคุณ
ไฟไหวอยู่แล้ว แค่นั้นแหละ
จริงครับ
ขอแค่ชุบเพื่อนกักศพเหมือนเดิม ปกติคุณเล่นกักศพหรือเปล่า
กักครับกักเอาไปทิ้งด้วย
นั่นแหละ เป็นกักศพเหมือนเดิม
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่สอนขับรถด้วยวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจำให้ได้มากที่สุดเลย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ฝันดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนเราไม่อยู่คุณอย่าไปทะเลทลายที่ไหนล่ะ
ไม่ผมไม่นอนเลยจะไปไหนอะ
ไม่ใช่ตอนเล่น story ไง
ผมก็ทำงานแก๊งอะครับเหมือนเดิม
ถ้าคุณไปดื้อที่ไหนนะ แต่จะกลับมามุมัวแจ้ม
อะไรครับมุม
ถ้าคุณดื้อหนึ่งครั้งก็จะโดนมุมัวแจ้มหนึ่งครั้งโอเคไหม
ไม่มีดื้อหรอครับบอกคุณเถอะครับดื้ออะผมไม่ดื้ออะ
เหรอ เหรอครับถ้าคุณดื้อน่ะ แล้วถ้าเราอุ้มได้มากกว่าถ้าเราอุ้มได้สักคนหนึ่งอ่ะเราได้อะไรบ้างไหม อุ้มแบบเออเลย
เดี๋ยวบอก
ไม่ต้องแล้วคุณให้ไหมล่ะ
เดี๋ยวบอก
คุณมีอะไรให้ไหมโอเค
ให้
โอเคครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
คุณ บ๊ายบาย
เจอทุกคนเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้